สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง KwannChannel ในรายการขวัญ MV วันนี้นะคะพี่ขวัญจะมา React MV เพลงมงลงนะคะ มงลงของน้องเปากิ่งกาญจน์นั่นเองนะคะ ก็เป็นเพลงเร็วเพลงแรกนะคะของน้องนะคะ เนื้อหาแซ่บๆนะคะ เพลงนะคะแซ่บมากแซ่บมากลูก นะแซ่บตั้งแต่หนูออกจากค่ายแล้วแหละ นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะไปกดไลค์กดแชร์นะคะเพลงของน้องได้นะคะ ทางช่อง YouTube เปากิ่งกาญจน์นะคะ หรือภาษาอังกฤษเปากิ่งกาญจน์นั่นเองนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องด้วยนะคะ เราไปชมคลิปกันได้เลยจ้า ไปเลยจ้า โทรศัพท์มา ไหนวะ อ่ะไม่ใช่ของคุณนี่หว่า เลิกโทรมาสักที งอนอะไร บอกแล้วไงว่าคนอื่นก็คือพี่น้องแค่พี่น้อง งั้นเราเลิกกันเถอะ อย่างงี่เง่าน่ะ งี่เง่าเหรอ ไม่งอน ไปตายซะ อุ๊ย เหมือน MV ฮอลลีวูดเลยเนาะ
No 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 ถ้าเขาดีฉันจะหนีออกมาทำไม อยู่ไปก็มีแต่เรื่องราวให้เหนื่อยใจ
เว้ยชุดสวย
ใครจะเอาก็เชิญเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊กไม่รู้นะกุ๊กกุ๊กไม่รู้ ถ้าอยากได้เองนะ
น้องเหมาะกับนางแบบมากหุ่นคือแบบสูงโปร่งมาก
คนเขามีเจ้าของแต่เธอจองเว้นจะเอาให้ได้ฉันไม่เคยสนว่าคนของใคร เธอคงคิดว่าคนที่มาทีหลังนั้นปังกว่า แต่เธอลืมไปไหมว่ากินของเก่า มันโคตรพังนะพังไม่ไหวพังนะพังไม่ไหวแล้วอยากเป็นยาดีใจ ที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้ว กินต่ออร่อยไหมกินต่อ
วิชุดนี้ก็สวย
ของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากดังจนตัวสั่นมันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้
น้องก็ยังคงเสียงแบบลูกเอื้อนอย่างลูกทุ่งอยู่นะคะเพลงนี้
ยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลและเป็นของเหลือเด่นสายสะพายเขียนให้ชัดเจนว่าเธอชอบกินของเก่า
ว้ายท่านี้ ตกใจหมดเลยท่าเมื่อกี้นี้
พังนะพังไม่ไหว พังนะพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล กินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัว
มาเผินๆก็เหมือนจ๊ะแบบ
มันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว
เหมือนจ๊ะจะคล้ายจ๊ะเหมือนกันนะ พวกดนตรีพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เธอจะปัง พังไม่สนและไปให้ไกล
มาเดียวกับจ๊ะเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำบุญไปให้
พระเอกก็ได้อยู่นะ
ตุบตุบตุบ ตุบตุบไม่รู้ นะ
ไม่ใช่ตบกันปะ เฮ้ย เฮ้ยจกอะไรวะ ปืนเหรอ โอ้ยมง
ยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลและเป็นของเหลือเด่น
อุ๊ย
สายสะพายเขียนให้ชัดเจ
อย่าบอกนะว่า
นว่าเธอชอบกินของเก่า
จำเพื่อนสนิทฉันไม่ได้หรอ แต่ คงจำไม่ได้หรอกมั้งเพราะเมื่อกี้มันหล่อกว่านี้ฮะ อย่าบอกนะว่า อีเหี้ยหล่อเหรอ ทุกคน
พังนะพังไม่ไหว
เชิญไปหลอกคนอื่นเถอะ
พังนะพังไม่ไหวแล้วอย่าเพิ่งอย่าดีใจที่คิดว่ายังแฟนของฉันได้ความจริงฉันไม่เอาแล้วกินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโน
กินต่อเอาละ อย่ามาโน
อยากได้จนตัวสั่นให้มันหน้ามันโน
วี รถมาก
ก็ยกให้แล้ว
เนี่ย
เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล
ปัง มากเพลงนี้ปังมากปัง
เดี๋ยวทำบุญไปให้
ล้านวิวเลยวันนี้ ฮะเฮ้ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเพลงมงลงนะคะของน้องเปากิ่งกาญจน์นะคะทางช่อง YouTube เปากิ่งกาญจน์หรือเปาภาษาอังกฤษเปากิ่งกาญจน์ภาษาอังกฤษนะคะก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe น้องด้วยนะคะแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงแบบ แนวจังหวะคล้ายๆจ๊ะอาสยามนะคะแบบ ทุกคนเข้าใจไหมคะว่าแนวจ๊ะอาสยามมันก็จะคล้ายๆกันแต่แนวจ๊ะนะคะแต่ว่า ชอบเสียงน้องอ่ะคือแบบว่าขนาดเป็นเพลงเร็วแต่ลูกเอื้อนน้องก็ไม่ทิ้งเลยค่ะแล้วก็ชอบชุดทุกชุดเลยคือชอบหมดเลยคือแบบสวยมากปังมากมงลงเลยจ้าหุ่นน้องก็สวยมากอยากได้หุ่นน้องมากเลยแล้วก็ ไม่ได้หรอกแล้วก็ แค่นี้แหละแค่นี้ก็พอแล้วกูอ่ะ <laughs> นะคะแล้วก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของขวัญด้วยนะคะเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมกันเร็วๆนี้นะคะ
กินต่ออร่อยไหมอยากกินก่อนอร่อยกว่านะของเลือนนะคะไม่ได้ชนะอย่ามโนอยากได้จนตัวสั่นให้มันหน้ามันโนก็ยกให้แล้ว
ก่อนอร่อยกว่านะ
เธอจะปังจะพังไม่สนและไปให้ไกล เดี๋ยวทำบุญไปให้